ขอทุกท่านตั้งกัลยาณจิต ให้เป็นหนึ่งเดียว อยู่ที่ศูนย์กลางกายทุกท่าน และลำดับต่อไป ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะประกอบพิธีอันเป็นมงคลฤกษ์ ในลำดับนี้เป็นปฐมฤกษ์ จะให้พี่น้อง ตัวแทนของ วีรบุรุษ ค่ายบ้านระจัน
ฮัลโหล
ได้กำหนดจิต อัญเชิญ ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ของบรรพชน อันมีรายนามแล้ว สิบเอ็ด ท่าน และไม่มีรายนามทั้งหมด มาสู่มงคลพิธีนี้ทุกประการ และขอให้ท่านทั้งหลายได้กล่าวอาภิตวาจาบทกวีหนึ่งบท
สวัสดีนะครับทุกท่าน
แล้วก็
ขณะนี้
เชิญ เพลงศึกบางระจันณบัดนี้
บ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับกำลัง ออนแอร์ไลฟ์สด
กูจะสู้
ออกอากาศ
แม้รู้ว่าพวกกูน้อย สู้ไม่ถอย แม้รู้ว่าที่ดับสลาย แผ่นดินนี้ พ่อกูอยู่ กูกูตาย กูสุดอาย หากเสียที ไทยลีครอง
เชิญครับ
บางระจันจำให้มั่นพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติศาสตร์ไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้ชีวิต ยอมอุทิศเพื่อชาติอับปางเลือดไทยต้องมาไหลหลังมาทั่วพื้นแผ่นดินทอง ไทยคงเป็นไทย มิใช่ชาติเป็นเฉลย ไทยไม่เคยถอยร่นชนชาติศัตรูบางระจัน แม้สิ้นอาวุธจะสู้สองดาบฟาดฟันศัตรูสู้จนชีพตนมาลาย ตัวตายดีกว่าชาติตาย เพียงเลือดหยาดสุดท้ายขอไทยจงอยู่ แดนทองของไทยมิใช่ศัตรู แม้ไทยลุกลานต้องสู้เพื่อสู้แม้ถิ่นใดงาม
บทกวีปิดท้ายครับ
ความเป็นไทยได้มาเพราะกล้าหาญ จากสันดานเลือดนักสู้ ผู้รักถิ่น ตายมาเป็นเมืองสยามน้ำแผ่นดิน ทอดชีวิน บรรพบุรุษ สู้สุดใจ บริจาร
ลำดับต่อไป ขอท่านดอกเตอร์นิกกี้ด้านนี้ครับ ในนามลูกหลานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะได้ รำพันกวีถวายเป็น ราชพลี ดอกเตอร์นิกกี้นรัฐรักษาเป็นบุตรีของท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดผู้มีชื่อเสียงมากของจังหวัดพิษณุโลก ท่าน ผู้ว่า สิทธิเดชนรัตนรัฐรักษา แล้วก็เป็นสกุลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้พระราชทาน ปู่ของท่านก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด บิดาของท่านก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด และบัดนี้มาในนามของพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลก สายเลือดของสมเด็จพระนเรศวร จะรำพันกวีเพื่อบูชาวีรชนชาวบางระจัน
สู้เพื่อกู้แผ่นดิน วีรกรรมบางระจันอันหาญหัก ด้วยจงรักแผ่นดินถิ่นอาสัน แม้เป็นเพียงชาวบ้านชาญอรัญ สู้มิหวั่นพลีกายถวายตน ปรากฏเป็นวีรชนบนความหวัง รวมพลังคนกล้ามาฝึกฝน สู้ด้วยใจสมัครประจักษ์พล แม้ว่าผลปราชัยไม่นำพา พระอาจารย์ธรรมโชติโปรดเป็นหลัก หยัดพำนักเป็นขวัญมั่นอาสา ปู่ขุนขวัญพันเรือง เฟื่องวิชา พ่อเมืองกล้า พ่ออินสู้สิ้นใจ อีกพ่อแท่น พ่อดอก ออกพ่อโชติ สุดจะโกรธมิท้อ พ่อทองแสงใหญ่ พ่อทองแก้ว พ่อทองเหม็น ล้วนเจนใจ มุ่งดับไฟอริ มิหวั่นกลัว สู้จนหมดหทัยอันใหญ่ยิ่ง ยอมทอดทิ้งชีวา ฝ่าคนชั่ว เมื่อกรุงศรีอยุธยามามืดมัว ทุ่มสุดตัวจนร้างบางระจัน สาธุค่ะ
และลำดับต่อไป ขอกราบนิมนต์ พระมหาปริทักษ์วรกิจโจบริญธรรมเก้าประโยค ด็อกเตอร์ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนปริยัติธรรมวัดศรีเอี่ยม เป็นตัวแทนคณะสงฆ์อ่านบทกวี เพื่อ ถวายเป็นราชพลีณโอกาสนี้
บารมีวีรชนคนกล่าวขวัญ บางระจันชั้นแนวหน้าผู้กล้าหาญ สละพลีชีวิตติดวงการ เป็นทหารฐานพร้อมต่างยอมใจ รวมพลังหวังสู้กอบกู้ชาติ ยุทธศาสตร์ไม่อาจนับระดับไหน เก่งรบรุกบุคคลต้นตระกูลไทย พร้อมชิงชัยด้วยไหวพริบสิบเอ็ดคน คือนายแท่นแม่นยำจำเป้าหมาย มีสหายนายดอกบอกเห็นผล ชวนนายอินชินทักษะพร้อมประจน รู้ชุมชนหนทางอย่างแท้จริง ได้ผู้ช่วยหน่วยกล้าตายนายขุนสัน พร้อมกำนันพันเรืองแห่งเมืองสิงห์ นายทองแสงใหญ่ใจถึงหลักพึ่งพิง เลิกประวิงสิ่งมุ่งหมายฉายแนวดี สุดบรรยายนายโชติผู้โดดเด่น นายทองเหม็นเป็นหลักสมศักดิ์ศรี นายจันหนวดเขี้ยวเชี่ยวชาญการต่อตี รู้วิธีฝีมือคือรับรอง ท่านสุดท้ายนายทองแก้วแนวคิดใหม่ วีระไทยใจกล้าท่าพยอง การสู้รบปรบมือคือช่ำชอง จึงสอดคล้องกองคลังกำลังมี บางระจันมั่นใจในรอบด้าน หน่วยทหารฐานแข็งแห่งกรุงศรี ตำนานเกิดเปิดกรุสิงห์บุรี ทุกวันนี้ที่ระลึกนึกถึงกัน เกียรติสูงส่งองคุณหนุนรอบด้าน รุ่นลูกหลานสานต่อก่อสีสัน เป็นคติวิจิตรนิจนิรันดร์ บางระจันบันทึกผนึกลง วัดโพเก้าต้นคนเห็นเป็นค่ายใหญ่ จารึกไว้ในความงามระหง จึงไม่พลาดโอกาสเหมาะสิ่งเจาะจง อุทิศส่งมงคลยิ่งสิ่งตามมา สดุดีวีรชนคนรุ่นก่อน เกียรติขจรตอนหลังดั่งภูผา เสียเลือดเนื้อเพื่อชาติญาติกา ดังทั่วล่าสากลต้นตระกูลไทย
จะขอพี่